สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์คู่มวยกันนะครับ ถ้าคู่นี้ได้ชกกันนะครับ ว่าใครจะชนะนะครับ ใครจะได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ระหว่าง นาบิลอานานนะครับ กับเคียมรันนาบตินะครับ ถ้าได้ชกกันเป็นคู่มวยที่น่าดูน่าชมมากๆนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ มาดูผลการชกของนาบิลอานาน สี่ไฟต์ล่าสุดของเขานะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ชนะคะแนนเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ในศึกวันลุมพินี สี่สิบหก วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชนะนอกยกสองกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับ ในศึกลุมพินี หกสิบเก้า วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชนะคะแนนฟิลิปเป้โลโบในศึกวันไฟท์ไนท์ ยี่สิบสี่ นะครับ วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ไฟท์ล่าสุดนะครับ ชนะคะแนนซอลินอูในศึกวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งชกกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ในสี่ไฟต์หลังสุดของเขานะครับ คือสี่ไฟต์ล่าสุดชนะรวดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าเป็นนักมวยที่สูงยาวนะครับ สูงยาว สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ดูว่านาบิลอานานนะครับ ก็จะได้เปรียบความสูงความยาวทุกคู่นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ในรุ่นแบนตัมเวทนะครับ น้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์นะครับ ก็ถือว่าสรีระรูปร่างนะครับ สูงยาวใหญ่กว่าทุกคนในรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวอันตรายเหมือนกันนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ ก็มาดูทางเคียมรันนาวิตินะครับ เป็นชาวรัสเซียนะครับ ถือว่าเป็นตัวอันตรายของหลายๆคนนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ รวมทั้งนักมวยไทยด้วยนะครับ หาตัวจับยากนะครับ ที่จะสู้กับเคียมรันได้นะครับ ในเวลานี้นะครับ มาดูสถิติ สี่ไฟต์ล่าสุดของเขานะครับ ชนะคะแนนพงศิริ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ในศึกวันลุมพินี สามสิบห้า นะครับ ชกในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ชนะคะแนนอวตาร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ในศึกวันลุมพินี ห้าห้า นะครับ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ชนะน็อกยกแรก เสือแบ็คทอพาน สี่สิบเก้า ในศึกลุมพินี หกสิบแปด วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ล่าสุดนะครับ ชนะคะแนนน้องโอฮาม่ามวยไทยนะครับ ในศึกลุมพินี แปดสิบเอ็ด ซึ่งชกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นรายการเดียวกันนะครับกับนาบิลอานานนะครับ ที่ชนะคะแนนซอรินอูนะครับ ในศึกวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด ในศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกเจ็ด นะครับ ก็ในคืนวันเดียวกันนะครับ ในไฟล่าสุดนะครับ ไฟสุดท้าย ต่างคนนะครับ ต่างก็ชนะคะแนนมาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าทางด้านนาบิลอานานนะครับ ก็จะชนะนักมวยชาวเมียนมานะครับ ขาดลอยนะครับ ซอลินอูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าถ้าได้ชกกันนะครับ ก็เป็นคู่มวยที่น่าดูนะครับ ยังมองไม่ออกว่าใครจะชนะนะครับ ได้เปรียบคนละอย่างนะครับ ส่วนนาบิลอานานนั้นได้เปรียบความสูงนะครับ สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนนะครับ มีอาวุธยาวนะครับ มีเตะ มีศอกนะครับ แล้วก็มีหมัดเย็บนะครับ หมัดที่ทรงพลังเหมือนกันนะครับ สำหรับนาบิลอานานนะครับ ดูว่าสองไฟล่าสุดของนาบิลนะครับ เก่งขึ้นมาเยอะแข็งแกร่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องดูว่าเคียมรันนะครับ จะเข้าติดหรือไม่นะครับ จะเข้าไปทำนาบิลอานานได้หรือไม่นะครับ คงจะอาศัยความรวดเร็วนะครับ สเต็ปเท้าที่รวดเร็วนะครับ เข้าออกรวดเร็วของเคียมรันนาวตินะครับ เข้าไปทำนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีเตะแล้วก็ต่อยหมัดได้รวดเร็วนะครับ สเต็ปเท้าของเราเร็วมากนะครับสำหรับเคียมรันนะครับ นักมวยรัสเซียคนนี้ถือว่าเป็นตัวอันตรายคนหนึ่งในรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่จะเข้าไปทำนาบิลยากนะครับใน ไฟนี้นะครับถ้าได้ชกกันนะครับผมว่าเข้าไม่ติดนะครับจะโดนนาบิลดัก แทงเข่า ดักต่อยหมัดดักฟันศอกนะครับ โดยเฉพาะเข่าแทงเจ็บๆทั้งนั้นนะครับ กระดูกทั้งนั้นนะครับแทงเข้าหน้าท้องนี่ยุบได้นะครับท่านผู้ชม ผมให้นาบิลได้เปรียบนะครับ สองหนึ่ง นะครับ สองหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม ถ้ามวยคู่นี้ได้ชกกันนะครับผมว่าน่าดูสนุกมากๆนะครับ ผมคาดว่าแฟนมวยหลายท่านนะครับน่าจะอยากดูและก็อยากให้ชกกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ